ร้องเพลงพี่ตูนล่ะ
แม่ลืม <laughs> ที่มันกล่อมเด็กน้อยอะเหรอ <laughs> แม่จำไม่ได้ กลับยัง
ปะ
อืม
วันนี้จะกินอะไร
อยากกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ แน่น
ครับ
ไปนู่นแล้วจะกลับวันที่เท่าไหร่
ไปไหน
ไปนู่น
สีด้านะ
ไปใช่ ฮานจะมาเล่นสงกรานต์อยู่นี่ด้วย
มัน อ๋อ วันที่
เขาบอกว่า
16
วันที่16
อืม
อ้าวแล้วสงกรานต์อยู่นี่มันหยุดตอนไหน
ถึงวันที่15
เอาแสดงว่าฮาก็ไม่ได้กลับสิ แสดงว่าฮาก็ไม่ได้เล่นสิ ไม่ยิ้มมาอยาก